สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับเป็นคลิปแรกของวันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกแม่สูตรนะครับแจกแม่สูตรเลขดับแต้มสองตัวล่างนะครับผม ดับแต้มสองตัวล่างเดินดีนะครับสิบ สองงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับสิบสองงวดหลุดหนึ่งงวด หลักการวิธีคิดคำนวณแบบไหนเราก็ค่อยมาดูกันนะครับเรามาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่งศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรนี้ที่ผมเสนอนำเสนอในวันนี้นะครับจะมีผลในวันที่หนึ่งนะครับผม ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่หรือว่า หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับว่าสองตัวล่างจะออกอะไร ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับเราก็มาดูหลักการวิธีคิดคำนวณกันเลยนะครับสำหรับคนเข้ามาโดยดูใหม่นะครับหรือว่าคนเก่าๆก็ ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตรนี้ผมลงให้เป็นครั้งแรกนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณเราจะใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ บวกได้เท่าไหร่เราก็มาบวกหกคงที่นะครับผม อย่างเช่น งวดนี้นะครับผมหลักหน่วยคือหนึ่งหลักหน่วยบนคือหนึ่งหลักสิบล่างคือห้า หนึ่งบวกห้าเราก็จะได้หกนะครับหกบวกหกเราก็จะได้สิบสองนะครับผม เรามาดูผลรางวัลกันนะครับงวดต่อมาสองตัวล่างออกแปด สอง แปด สองก็คือ แต้มศูนย์นะครับไม่ใช่แต้มสองนะครับ อันนี้ผ่านนะครับผม แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ สิบหกบวก อีกหกนะครับก็จะได้ยี่สิบสองนะครับ งวดต่อมารางวัลเลขท้ายออก แปด สามนะครับแปด สามก็คือแต้มหนึ่งนะครับไม่ใช่แต้มสองนะครับ ดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้เก้านะครับ ออกเก้านะครับงวดนี้ผิดนะครับผม งวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เจ็ด สองตัวล่างออกแต้มหนึ่งผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้แต้มสี่นะครับสองตัวล่างออกแต้มสามผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้เจ็ดนะครับ สองตัวล่างออกห้า เจ็ดก็คือแต้มสองนะครับไม่ใช่แต้มเจ็ดดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้แต้มแปดนะครับผม สองตัวล่างออกแต้มเจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ดก็คือแต้มเจ็ดนะครับดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้แต้มหนึ่งนะครับ แต้มหนึ่ง งวดต่อมาสองตัวล่างออกศูนย์ สามก็คือแต้มสามนะครับไม่ใช่แต้มหนึ่ง ดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สามนะครับ ก็ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่นะครับก็จะได้สิบสามนะครับ งวดต่อมา รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์ก็คือแต้มหนึ่งไม่ใช่แต้มสามนะครับ ดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ห้านะครับ สองตัวล่างออกห้าแปด ห้าแปดก็คือแต้มสามนะครับไม่ใช่แต้มห้า ดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์ งวดนี้นะครับคำนวณได้ศูนย์งวดต่อมาออกศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ เก้าก็คือแต้มเก้าไม่ใช่แต้มศูนย์นะครับดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้แปดนะครับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกคงที่ได้แปดงวดต่อมา สองตัวล่างออกศูนย์ หกคือแต้มหกนะครับไม่ใช่แต้มแปดนะครับผม ทีนี้ก็มาถึงงวด ในงวดของวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งศูนย์หกสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออกศูนย์ หกนะครับ แล้วก็ใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ สองบวกศูนย์ได้ สอง สองบวกหกคงที่นะครับ เราก็จะได้แต้มแปดนะครับอันนี้คือแต้มแต้มดับ สองตัวล่างประจำงวดวันที่ หนึ่งศูนย์หกนะครับ หกห้านะครับผม คือแต้มแปดนะครับเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับในวันที่หนึ่ง ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่า แต้มแปดแต้มนี้จะดับผ่านเอาอยู่ไหมอันนี้ก็วาง วางให้เพื่อเป็นแนวทางในการลดต้นทุนนะครับในการลดต้นทุน ในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเลขเด่นอยู่ในมือ ที่บวกลบคูณหารกันแล้วตกเลขแปดนะครับผม ถ้าเบาได้ก็ให้เบานะครับสิบสองงวดหลุดแค่งวดเดียวนะครับหลุดงวดนี้นะครับผมแล้วก็เดินต่อมา อีกเก้างวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากับงวดนี้นะครับผมเก้ากับงวดนี้นะครับ งวดที่สิบนะครับจะเดินต่อได้อีกหรือไม่เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายจนเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม